สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมารู้จักโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในตำบลท่าน้ำ อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี นั่นก็คือโรงเรียนบ้านท่าน้ำ โรงเรียนบ้านท่าน้ำเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ซึ่งในโรงเรียนของเราจะมีความต่างไปจากโรงเรียนอื่นๆ นั่นก็คือ เรามีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กภายในโรงเรียน จึงทำให้ผู้บริหารทั้งสองท่านทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน โดยให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ส่วนโรงเรียนบ้านท่าน้ำจะเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสองจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จึงเป็นมิติใหม่ทางการศึกษาที่ผู้บริหารต่างสังกัดมาร่วมมือกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นโปรดติดตามกันเลยค่ะ
ผอคิดว่ามันเป็นมิติของการร่วมมือทางการศึกษา โดยเฉพาะการศึกษาของในระดับประถมและก็ระดับก่อนปฐมวัยนะครับ ซึ่งจะช่วยให้การจัดการศึกษาในส่วนของการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยมีความก้าวหน้ายิ่งขึ้น เป็นการที่จะช่วยให้ในหมู่บ้านของเรา หรือว่าในสังคมชุมชนของเราเนี่ยได้ร่วมมือกันในการสรรสร้างพัฒนาการศึกษา
การจัดการศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนั้นมีข้อจำกัดในเรื่องของคุณภาพของครู แล้วก็มาตรฐานการจัดการเรียนการสอน ซึ่งคุณครูส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีโอกาสได้รับการพัฒนาเท่าที่ควร ดังนั้นเมื่อเอ่อเรามีโอกาสมาอยู่ในบริเวณพื้นที่เดียวกันของโรงเรียนบ้านท่าน้ำ การสร้างเครือข่ายที่ดีต่อกัน คุณครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณครูของโรงเรียนบ้านท่าน้ำ ซึ่งถือว่าเป็นเป็นครูที่มีทักษะมีประสบการณ์ แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของวิชาการหรือว่าด้านต่างๆ มากกว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่แล้ว
เป้าหมายที่จะพัฒนาเด็กของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้ดียิ่งขึ้น เราก็ต้องเข้าไปพัฒนาในส่วนของการจัดการเรียนการสอน
เราไม่ได้มองที่ต้นสังกัด แต่เรามองลงที่เด็ก เพราะเป้าหมายเดียวกันของการจัดการศึกษาก็คือตัวเด็ก
ให้คุณครูนะครับให้ความรู้บ้านวิทยาศาสตร์น้อย มีการนิเทศติดตาม ให้คุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยสามารถที่จะทำการจัดการเรียนการสอนได้ มีความรู้ในการพัฒนาศักยภาพของเด็ก สามารถที่จะเอาองค์ความรู้พัฒนาเด็กเล็กต่อไปครับ ต้นสังกัดของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเองก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลท่านนายกเองก็เป็นประธานกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนทำให้พวกเราสามารถที่จะขับเคลื่อนโดยความร่วมมือกันครับ
คุณครูของเราสามารถที่จะเห็นสภาพของการจัดการเรียนรู้ถึงแม้ว่าจะเป็นของระดับชั้นที่สูงกว่าก็ตามทั้งหมดทั้งมวลก็สามารถที่จะเอาประสบการณ์เอาสิ่งที่เราเห็นเอาสิ่งที่เราดูนะคะแล้วก็มาปรับในการที่เราจะจัดการการเรียนการสอนกับเด็กเล็กได้ ต้องขอบคุณนะคะคุณครูขอบคุณผู้บริหารขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษานะคะขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่าน พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนะคะกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยดีตลอดมาแล้วก็คิดว่าในการที่จะให้เครือข่ายของเรานั้นมีความยั่งยืนต่อไป เราจำเป็นที่จะต้องสร้างผู้นำรุ่นใหม่นะคะเพื่อตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารคนไหนบริหารคนนี้ไปบริหารคนคนใหม่มาแต่ว่ากิจกรรมของเครือข่ายก็ยังคงจะ ดำเนินการต่อไปได้
ทุกย่างก้าวของการศึกษาคือการร่วมกันพัฒนาเพื่อจะให้คนในตำบลของเราเป็นบุคคลที่มีศักยภาพยิ่งขึ้นสามารถที่จะไปช่วยเหลือนะครับในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ